มีความสุขจังเลย คำพูดสุดท้ายจากผู้หญิงที่ฆ่าตัวตายใต้สะพาน แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่เย็นเยียบ และการใช้ชีวิตร่วมกันระหว่างชายหนุ่มกับ วิญญาณ สวัสดีครับ พบกับ Ghost Shock Story เอาเรื่องผีมาขยี้ประเด็นกันอีกคลิปหนึ่งแล้วสำหรับคลิปนี้ครับเราจะมาขยี้ประเด็นกับเรื่อง มีความสุขจังเลย โดยคุณบอมนะครับได้มาเล่าไว้ผ่านทางช่อง TheGhostRadio Official สำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังเรื่องเล่าเรื่องนี้ หรือเพิ่งมาฟังช่องเราเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่องของเราเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นสำคัญหรือแง่คิดสำคัญนะครับ ที่เราได้ฟังจากเรื่องเล่าเรื่องนั้นนะว่ามันสะท้อนอะไรกลับมาอย่างผู้ฟังอย่างเราบ้าง แน่นอนเราเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องพูดถึง เนื้อหาในบางส่วน หากใครไม่ชื่นชอบในเรื่องของการสปอยก็อยากให้ลองฟังคลิปต้นฉบับนะครับ ผ่านทางช่อง TheGhostRadio นะครับ ตามชื่อเรื่องนี้เลย ท่านจะเข้าใจในบริบทการนำเสนอและเข้าใจเรื่องราว จากช่องเรามากยิ่งขึ้น แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสสามารถรับฟังคร่าวๆก่อนได้ก็ไปรับฟังพร้อมกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องประเด็นสำคัญนะพูดถึงเรื่องของ เรื่องราวคร่าวๆของเรื่องนี้นะครับ ว่ามีความเป็นมาอย่างไร คือเรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่คุณบอม ได้รับฟังจากบุคคลหนึ่งในเรื่องนี้ โดยเล่าย้อนไปเมื่อประมาณ 6 ปีก่อน กลุ่มเพื่อนที่ทำรายการผีสมัครเล่น เริ่มมีชื่อเสียงจากการไปถ่ายทำตามสถานที่เฮี้ยน หนึ่งในนั้นก็คือเอ็ม ซึ่งค่อยๆเปลี่ยนไปหลังจากไปถ่ายทำที่สะพานข้ามแม่น้ำที่มีเรื่องเล่าถึงวิญญาณหญิงสาวที่ชื่อว่าสุข ผู้ฆ่าตัวตายด้วยความเสียใจ หลังจากเล่นผีเหรียญแล้วก็เจอวิญญาณสุข เอ็มก็เริ่มมีอาการเศร้าหมอง เก็บตัวอยู่ในห้องและประกาศว่าคบกับสุขอย่างเปิดเผย ทั้งซื้อของให้แบ่งบะหมี่ให้เธอ และใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างสมบูรณ์ ครอบครัวของเอ็มเริ่มเชื่อว่าสุขนำโชคมาสู่ธุรกิจ พวกเขายอมรับสุขในส่วนหนึ่งของบ้าน แต่เพื่อนอย่างวุฒิกลับรู้ว่านี่ไม่ใช่ผีธรรมดา จนกระทั่งเอ็มพยายามฆ่าตัวตาย แม่หมอถูกเชิญมาและก็เริ่มแผนไล่วิญญาณสุขออกจากบ้านด้วยวัตถุมงคลพิเศษ การไล่ผีสำเร็จ แต่มันก็ทิ้งบาดแผลทางใจให้เอ็มตลอดไป ความสุขที่เหลือไว้จึงเป็นเพียงชื่อของผี และก็เงาของความผูกพันที่ไม่สมควรเกิดเลย ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของเรื่องนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นสำคัญ ของเรื่องนี้นะครับว่ามีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลย ประเด็นแรกก็คือเรื่องของ การลบหลู่หรือข้ามเส้นต่อสิ่งเหนือธรรมชาติ ก็อาจนำมาซึ่งหายนะ คือเรื่องราว เริ่มต้นจากการที่กลุ่มของ นักศึกษาพยายามทำรายการผีเพื่อความสนุกสนาน แต่เมื่อไม่พบสิ่งใดที่น่ากลัว พวกเขาก็เริ่มใช้วิธีใหม่ที่รุนแรงขึ้น เช่น การจุดธูปเชิญวิญญาณ การวางเครื่องเซ่น และก็ถึงขั้นที่เอ็มใช้เท้าเตะเครื่องเซ่น และก็เหยียบธูปที่ปักไว้ การกระทำเหล่านี้ก็ถูกเน้นย้ำว่าเป็นการข้ามเส้น และก็เป็นการที่ไม่เคารพสถานที่หรือความเชื่อ ซึ่งหลังจากนั้นเหตุการณ์ประหลาดและก็น่าสะพรึงกลัว ก็เริ่มเกิดขึ้นกับเอ็มทำให้เห็นว่าการกระทำที่ลบหลู่หรือการไม่ให้ความเคารพต่อสิ่งที่มันเหนือธรรมชาติเนี้ยก็อาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ร้ายแรง แล้วก็ยากที่จะควบคุมได้ ต่อไปประเด็นข้อที่2ครับ พูดถึงเรื่องของอันตรายจากการผูกจิตกับวิญญาณที่มาไม่ดี เอ็มซึ่งอยู่ในช่วงอ่อนแอทางอารมณ์จากการเลิกลากับแฟนสาว ก็ได้รู้สึกผูกพันกับวิญญาณพิสุ ที่สะพานอย่างรวดเร็ว โดยเอ็มบอกว่าความรู้สึกเศร้าเสียใจของเขากับพี่สุน่ะมันจูนเข้าหากันแบบแปลกๆ และเขาก็เชิญวิญญาณกลับบ้านด้วย แม้ว่าในตอนแรกวิญญาณนี้จะดูเหมือนจะนำพาความเจริญมาสู่ธุรกิจโรงพิมพ์ของครอบครัวเอ็มจนทำให้พ่อแม่เอ็มเชื่อสนิทใจ แต่แม่หมอผู้เชี่ยวชาญกลับเตือนว่าอีผีตัวเนี้ยมันมาไม่ดีนะ สักวันมันจะทำให้ครอบครัวชิบหายล่มจมแน่นอน ซึ่งมันสะท้อนเห็นว่าการช่วยเหลือจากสิ่งที่เหนือธรรมชาติ บางครั้งก็อาจเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่ซ่อนเร้นเจตนาที่มันไม่ดี แล้วก็การทำสิ่งนั้นก็จะนำไปสู่การสูบพลังงานและควบคุมจิตใจในที่สุด ต่อไปประเด็นข้อที่3นะครับ นั่นก็คือเรื่องของความสำคัญของการรับฟังคำเตือน แล้วก็ภูมิปัญญาดั้งเดิม ไม่ว่าทั้งวุฒิและก็แม่หมอพยายามเตือนพ่อแม่ของเอ็มเกี่ยวกับอันตรายของวิญญาณพิสุอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะวุฒิ ที่พยายามติดต่อแม่ของเอ็มและแม่หมอก็ยืนยันว่าวิญญาณนี้จะนำความหายนะมาให้ แต่ว่าครอบครัวกลับเพิกเฉยต่อคำเตือนเหล่านั้นในตอนแรก เพราะเชื่อว่าวิญญาณนี้จะทำให้ธุรกิจรุ่งเรืองและไม่ต้องการขับไล่ การไม่รับฟังคำเตือนเหล่านี้ก็ทำให้สถานการณ์ของเอ็มเลวร้ายลงเรื่อยๆ จนนำไปสู่โศกนาฏกรรมในท้ายที่สุด ต่อไป ประเด็นข้อที่4นะครับ พูดถึงเรื่องของวิญญาณที่เข้าสิงหรือผูกพันกับคนก็อาจต้องการควบคุมและช่วงชิงทุกอย่าง เมื่อวิญญาณของพี่สุเข้ามาอยู่กับเอ็มแล้วก็ครอบครัวเธอก็เริ่มแสดงอาการหึงหวงนะครับและควบคุมเอ็มแม่หมอระบุว่าวิญญาณลักษณะนี้ถ้าปล่อยไว้นานๆมันต้องเอาทุกอย่างมาเป็นของตัวเองแน่ รวมถึงอาจจะเอาไปอยู่ด้วยซึ่ง จะเห็นได้ชัดเจนจากพฤติกรรมของเอ็มที่เริ่มแปลกไป เขาแยกตัวออกจากสังคมพูดคุยกับสิ่งที่มองไม่เห็นและแม้กระทั่ง ในเรื่องของการทำร้ายตัวเองเมื่อรู้สึกว่า ไม่ได้ให้เวลาพี่สุมากพอ จนในที่สุดวิญญาณของเอ็มก็จากร่างไป ซึ่งแสดงให้เห็นถึงอำนาจแล้วก็เจตนาของการครอบงำของวิญญาณที่เข้ามาพัวพันกับชีวิตของมนุษย์ ต่อไปประเด็นข้อสุดท้ายนะครับ ก็พูดถึงเรื่องของผลลัพธ์อันเลวร้ายของการเข้ามายุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ควร เรื่องราวของเอ็มจบลงด้วยความสูญเสียอย่างน่าเศร้า นั่นก็คือการเสียชีวิตของเอ็มจากการจมน้ำซึ่งก็เป็น จุดจบเดียวกับที่วิญญาณของพี่สุครับพบ ซึ่งนี้ตอกย้ำข้อคิดที่ว่าบางทีเราอย่าทำอะไรที่มันเป็นการข้ามเส้นเกินไป บางสิ่งบางอย่างเราไม่ต้องเอาตัวเองไปแลกเพื่อที่จะได้มาในสิ่งนั้นเพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับ การกระทำที่ขาดความย้ำคิดตั้งแต่เริ่มต้นการผูกพันกับวิญญาณแล้วก็การเพิกเฉยต่อคำเตือนก็นำมาซึ่งความพินาศไม่เพียงแต่ตัวเอ็มเท่านั้น แต่ก็ยังส่งผลกระทบต่อจิตใจของครอบครัวและก็เพื่อนสนิทอย่างวุฒิด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการขยี้ประเด็นกับเรื่องมีความสุขจังเลยโดยคุณบอมนะครับซึ่งก็พูดถึงเรื่องของความรักระหว่างคนกับวิญญาณนะ ก็เต็มไปด้วยเนื้อหา กับประเด็นสำคัญที่เราคัดมาให้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่ฟังจนถึงนาทีนี้ขอบคุณทุกการ support ผ่านทางช่อง Ghost Shock Story ไม่ว่าจะเป็นช่องแดงช่องดำหรือช่องฟ้าก็ต้องบอกว่าขอ คลิปหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรก็อยากให้ลองติดตามกันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านและก็สวัสดีครับ